จะไปไหนเนี่ย
ไปต่างประเทศ ไปหาอะไรมาส่งให้ลูกค้าไปต่างประเทศก่อน
เฮ้ย ไปชายแดนพม่าหรือเปล่าไปแค่นั้นน่ะ กลับมาขายอะไรดีก่อน
นี่ไงอะไรนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ
นี่อะไรเจอแล้ว เจออะไรแล้วเจอแหล่งอะไรแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
แหล่งนี้ที่ไหนเนี่ย
ประเทศไทยประเทศไทยนครนายกนี่ แปดสิบชุด มีมีจริงมีจริงของมีจริง ไม่หนีไม่หนีมีจริงมานี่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 นี่ มานี่บ้านบ้านกูที่เยอะกูต้องขี่มอเตอร์ไซค์
ก็ไปสิไปสิ
นี่ยางยางมียาง ยางใหม่มี
อืม
นี่ ยางมีเลยนี่ยางใหม่ๆเลยไม่จกตา
อย่าแกะอย่าแกะอย่าแกะเขายังไม่ซื้ออย่าไปแกะ
หาไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้ออย่าเพิ่งแกะ
ลูกค้าก็เอาแล้ว
อะไรเหรอ
แกะเลยนี่ยางใหม่ๆนี่ใหม่ๆของจริงมีเลย โอนปั๊บได้ปุ๊บไม่มีผิดหวังครับที่นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปต่างประเทศก่อน
ไหนเหรอ
ไปดูของนี่
ไปเดี๋ยวไปเอาไปไปไป
นี่ ประเทศกูในของเยอะมาดูนี่นี่เฟืองอีก เฟืองท้าย
อืม
อันนี้สิบเอ็ดสี่สามมาสดๆเลยมานี่เฟืองท้าย ใหม่ๆสดๆ
เป็นสีสามเก่าญี่ปุ่น
เพิ่งแกะจากคานเมื่อกี้นี่เองนี่นี่เกตโล เกตโลอีก เกตโลอีก เกือบร้อยลูก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมนี่เฟืองท้ายนี่อีกเฟืองอีกนะเฟืองอีกเยอะแยะเลยเฟืองเฟือง เฟืองตัวนี้จะ รวมๆร้อยกว่าลูกอะ เต็มถังข้างหลังถังอีก เฟืองเยอะไหม
เยอะ
ดูเผาข้างอีกเผาข้างอีก เผาข้างอีกคือโกดังมันยังไม่เสร็จไงมันก็เลยจัดได้ไม่เรียบร้อย นี่เผาข้างอีกชุดเบรกอีกชุดเบรกอีกนี่มานี่มานี่นี่มานี่มานี่
เห็นอยู่เห็นอยู่กล้องดี
มานี่ชุดเบรกอีก ชุดเบรกมีหลายรุ่น
อือ
เผากลางอีกเผากลางอีก วิบากไม่ขายเอาไปขี่หาหนูยางใหม่อีกนี่ยางใหม่ ยางใหม่คือของอะมันลงมาแล้วขายตลอดลงมาแล้วขายตลอดส่งตลอด เราเลยไม่มีเวลาจัดเก็บไงนี่ มอเตอร์ไซค์ไม่ขายนะเอาไว้ให้ลูกน้องขี่ยกล้อเล่นนี่ยางใหม่อีก ยางใหม่ตลอด
แกะอีกแล้วแกะอีกแล้ว
แกะแม่งหมดเลยทำไมเดี๋ยวก็ขายพรุ่งนี้ก็หมดแล้วจะเอาสั่งเลยนะครับไม่จกตาไม่แหกตารับโทรศัพท์ตลอดโทรติดตลอด
ไม่ติดคือเที่ยว
มีมีบางช่วงไปต่างประเทศบ้างไปต่างจังหวัดบ้างไปเข้าป่าบ้าง แต่โทรได้ตลอด ผมไม่เคยชักดาบใครครับฟิ้ง พวกที่แบบชอบชักดาบอะไม่เจริญหรอก บอกแค่นี้จบ
จะไปต่างประเทศปะเนี่ย
ไปดิเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน
ไปเลยไปเลย เก็บเฟืองก่อนเก็บเฟืองก่อน
ฮะเก็บเพื่อนก่อนเหรอ
เออ
มึงใช้กูทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันน้ำฝนสาดขึ้นมาเออ
เฮ้ยถ่ายรีวิวยัง
รีวิวแล้ว
เพิ่งถอดออกมาจากคางเลยเนี่ยเอ้ยใครจะซื้อตอนนี้รีบซื้อนะเดี๋ยวลดราคาให้พิเศษเลยตอนเย็นอยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะมันไม่ได้แพงนะขายเฟืองลูกหนึ่งจะกินกี่หมูเนี่ย
อ่าต้องเลี้ยงอีหนูด้วยไงเด็กดงเด็กดิ้งอีกอะ
เลยนัก
เออ กันฝุ่นกันฝุ่น
เดี๋ยวเร็วตั๋วเครื่องบินรอนานแล้วน่ะไปดิบินไปเร็วไป <laughs>
บ๊ายบาย
เดี๋ยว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  เข้ารถเขาขึ้นมา ครับ